ข่าวต่อไปนี้มีทั้งคุณแม่และคุณลูกก็มาด้วยนะคะใน
ครับ
อืม
คราวเดียวกันค่ะ นอกจากพื้นที่งานแต่งแล้วจะพาเข้าทำเนียบกันสักหน่อย เพราะวันนี้ 16 กันยายนดีเดย์นะคะ ท่านนายกคุณอิ๊งค์แพทองธารชินวัตรค่ะ จะเดินทางเข้าทำเนียบเพื่อทำงานในห้องทำงานอย่างเป็นทางการฤกษ์ดีเนี่ยจะเริ่มสักกี่โมงเดี๋ยวรอติดตามคุณผู้ชมคะแต่มีรายงานว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับ
มีการพาซินแสนะคะ ซินแสสองท่านเข้าไปดูแบบ
โอ้
โต๊ะทำงานต้องวางตรงนี้
เออ
โซฟาต้องอยู่ตรงนี้ผ้าม่านสีนี้กรอบรูปต้องใช้แบบนี้
อืม อืม
มุมข้างบนของทำเนียบทั้งหมด
สายมูเหรอ
อ
เลยแต่เมื่อ
เออ
า
กี้คุณก็บอกว่านายกสายมูเหรอ
เออ
ส่วนตัวนายกไม่ใช่สายมูอันนี้ตอบให้เลยนะคะ
ครับ
ครับ
แต่ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ท่านมีความเชื่อ
แนะนำ ฮะ
ถ้านึกถึงอดีต ตอนที่คุณทักษิณเข้าทำเนียบหรือหลาย ๆ เหตุการณ์เนี่ยท่านจะมีฤกษ์นะ จะมีตัวเลขมงคล
อา
ครับ
ของท่าน ว่าจะใช้เลขไหนเวลาเท่าไหร่ เป็นเฉพาะของคุณทักษิณอยู่แล้ว
นี่อย่างเคสนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ซินแสแค่ท่านเดียวแต่ใช้ถึง2ท่านด้วยกัน
ค่ะ ใช้สองท่านและสองท่านที่ว่าไม่ใช่คนไทยด้วยนะคะเป็นคนต่างชาติคุณผู้
ครับ
อ๋อเหรอ
ชมและยังมีรายงานเพิ่มเติมว่าซินแสสองท่านที่เป็นต่างชาติ ยังเป็นเพื่อนกับคุณพ่อทักษิณด้วย
โอ
คุณพ่อทาบ้ทามมาเอง
อย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะแต่วันที่เข้าไปดูฤกษ์งามยามดี เรียกว่าจุดมงคลต่างๆนะคะ ปรากฏว่ามีรายงานว่าคุณแม่เนี่ยคุณหญิงอ้อคุณหญิงพืจมานเดินทางเข้าไปด้วยนะคะ
อ ม
ฮะ
เนี่ยคุณผู้ชมคะรายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ บอกว่าสาเหตุที่ท่านนายกย้อนไปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เดินทางเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบ ช่วงเช้าของ 12 กันยายนนั้นก่อนที่จะแถลงนโยบายจำกันได้ใช่ไหมคะ เนื่องจากนายกต้องการให้คุณหญิงพจมานดามพงศ์ค่ะ ผู้เป็นแม่นะคะ เดินทางเข้าไปที่ทำเนียบด้วย เพราะว่าจะได้ให้ดูว่าตรงไหนเป็นมงคล และจะกราบผู้เป็นแม่เนื่องในวันสำคัญ
อื
และก็ภารกิจสำคัญที่จะรับผิดชอบ
ม
แต่ทางคุณหญิงอ้อคุณหญิงพจมานท่านก็ไม่ชอบออกสื่อเนาะชอบอยู่เบื้องหลังก็เป็นแรงผลักดันให้ลูกสาวอยู่ข้างหลังนี่แหละค่ะ
อืม ครับ
ยังมีรายงานเพิ่มเติมแบบนี้คุณผู้ชมคะโดยคุณหญิงอ้อเนี่ยท่านก็ไม่ได้เข้าทำเนียบหลายสิบปีแล้วนะ
เออ
ไม่ได้เข้านาน ถึงขั้นเอ่ยปากพูดกับทีมงานว่าทำเนียบสวยขึ้นเยอะเนอะ
อา
ท่านพูดแบบนี้คุณผู้ชมคะทำเนียบสวยขึ้นเยอะเนอะโดยในวันดังกล่าวค่ะ นอกจากคุณหญิงอ้อแล้วนะคะ ยังมีคุณปิฎกสามีของท่านนายกเนี่ยเดินทางไปด้วย รวมถึงคุณเอมพินองทา แล้วก็คุณ แล้วก็ญาติญาติเนี่ยเดินทางเข้าไปด้วยนะคะสำหรับห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าก็จะมีการปรับเปลี่ยนจากเดิม จากยุคของท่านนายกเศรษฐา อันนี้เราเคยรายงานไปแล้ว เพราะว่าของใช้ส่วนตัวของท่านนายกเศรษฐา แม้แต่เตียงนอนโซฟาในห้องก็ตามขนออกไปหมดแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็ต้องรอดูว่าหลังจากที่รีโนเวทห้องสำหรับนายกอิ๊งค์รูป สีในห้องจะออกมาเป็นโทนไหน เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีการเผยแพร่กัน แล้วจะโดนใจว่าถ้าซินแสไทยดูอ่ะจะตรงใจหรือเปล่า อันนี้คือซินแสต่างชาติเขาดูให้นะคะ
นี่อยากจะรู้เลยฮะว่าห้องที่เป็นห้องนอนเดิมสมัยนายกเศรษฐาตอนนี้เปลี่ยนเป็นห้องที่ใช้ทำอะไร
ค่ะ ก็นั่นน่ะสิจะเป็นห้องนอนเหมือนเดิมไหมหรือว่ารับแขกหรือพักผ่อน
หรือเป็นห้องแต่งตัวได้ไหม
ก็ได้นะ
หรือ สารพัดประโยชน์ได้หมดอยู่ที่ว่าจะรีโนเวทใช้เพื่อจุดประสงค์อะไรทีนี้ก็ต้องรอดูว่า2ซินแสท่านแนะนำนายกอิ๊งว่าอย่างไรคือส่วนตัวอาจจะไม่เชื่อแต่ผู้ใหญ่แนะนำมานะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ